แล้วถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่สภาแห่งนี้เราจะต้องพิจารณากันจริงๆเสียที ว่ากองทัพมีความจำเป็นต้องครอบครองที่ดินจำนวนมหาศาลมีค่ายทหารที่ตั้งอยู่บนที่ดินกว้างขวางใหญ่โตใจกลางเมืองหรือผูกขาดในการทำธุรกิจต่างๆแบบนี้ต่อไปหรือไม่หรือถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปที่ดินที่กองทัพถือครองได้แล้ว เรียนท่านประธานสภาดิฉันเบญจาแสงจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะดิฉันจะขออภิปรายในส่วนของผลการพิจารณารายงานการศึกษาปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่พิจารณาศึกษาเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราเข้าไปดูในเอกสารของรายงานของกรรมาธิการฉบับนี้นะคะเราจะเห็นว่า มีสิ่งที่น่าสนใจมากอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือที่ดินที่เป็นที่ดินราชพัสดุที่อยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์ที่มีอยู่ทั้งหมดกว่า 12.5 ล้านไร่ทั่วประเทศ 12.5 ล้านไร่นี้มีความกว้างอยู่เท่าไหร่ถ้าเรานึกไม่ออกก็ให้ลองเอาประเทศสิงคโปร์นะคะมาต่อกัน 28 ประเทศนั่นก็คือเป็น 28 เท่าของประเทศสิงคโปร์นั่นก็คือถือว่าใหญ่มากนะคะแล้วก็โดยในจำนวนพื้นที่ 12.5 ล้านไร่นี้นะคะกว่า 90% เนี่ยในรายงานบอกว่าอยู่ในการครอบครองของส่วนราชการและประมาณ 7.5 ล้านไร่เป็นที่ดินที่อยู่ในการครอบครองของกองทัพทั้ง 3 เหล่าทัพ ท่านประธานคะถ้าเราเข้าไปดูในรายละเอียดเราก็จะเห็นว่าที่ดินที่อยู่ในการครอบครองของกองทัพนี้ กองทัพใช้ข้ออ้างในการใช้ที่ดินว่า ใช้ที่ดินเพื่อความมั่นคง นะคะแล้วก็บอกว่าใช้ที่ดินตรงนี้เนี่ยเป็นอยู่บนฐานคิดที่บอกว่าเป็นฐานคิดแบบหลังยุคสงครามเย็นนะคะอ้างว่าเพื่อใช้ในระบบราชการอ้างว่าใช้เพื่อซ้อมรบรวมถึงอ้างเพื่อใช้เป็นสวัสดิการของข้าราชการซึ่งท่านประธานคะจากข้ออ้างที่กองทัพได้กล่าวไว้ทั้งหมดนี้นะคะทางกรมธนารักษ์เองก็ได้ทำการสำรวจการใช้พื้นที่ของส่วนราชการต่างๆนะคะก็ได้พบว่ามีบางส่วนนะคะที่กองทัพนำไปใช้แล้วไม่ตรงตามวัตถุประสงค์แล้วก็อยู่ระหว่างการแก้ไขให้ถูกต้องโดยประธานสังเกตนะคะว่า ท่านประธานลองสังเกตคำว่าอยู่ระหว่างการแก้ไขให้ถูกต้อง เพราะว่าการแก้ไขนี้น่าจะใช้เวลาในการแก้ไขที่ยาวนานมาหลายทศวรรษแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขให้แล้วเสร็จได้เสียที ซึ่งตรงนี้เองค่ะท่านประธานที่ดิฉันต้องขอถามไปยังกรรมาธิการนะคะว่าได้พิจารณาและสำรวจการใช้พื้นที่ของกองทัพหรือไม่ว่าได้ถูกใช้ไปตามตรงตามวัตถุประสงค์ที่ขอใช้หรือเปล่า ทำไมดิฉันจึงถามเช่นนี้คะนั่นก็คือว่าเพราะว่าท่านประธานทราบไหมคะว่ากองทัพเนี่ย ใช้และครอบครองที่ดินไว้ใช้ทำประโยชน์อะไรบ้างในจำนวน 7.5 ล้านไร่นี้ ท่านประธานคะกองทัพถือว่าเป็นแลนด์ลอร์ดที่มีที่ดินครอบครองกระจายอยู่ทั่วประเทศเต็มไปหมดค่ะ และสิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นที่เรื่องที่น่าตกใจก็คือการที่ประชาชนในประเทศนี้กี่คนกันคะที่จะรู้ว่ากองทัพมีสนามกอล์ฟในการครอบครองอยู่มากมายทั่วประเทศมากถึง 37 แห่ง ที่สร้างรายได้ให้กับกองทัพมากกว่าหลายร้อยล้านบาทหรืออาจจะเป็นพันล้านบาทต่อปี แล้วนอกจากนี้นะคะกองทัพนะคะก็ยังใช้ที่ดินไปทำธุรกิจโรงแรมและสถานพักผ่อนที่แจ้งให้ทราบก็6แห่งนะคะแล้วที่ไม่แจ้งให้ทราบอีกไม่รู้อีกกี่แห่ง แล้วใช้ที่ดินไปทำสนามม้าสนามมวยสถานีบริการน้ำมันร้านค้าตลาดนัดกิจการสโมสรที่อยู่ในรายงาน ไม่เพียงเท่านั้นค่ะท่านประธาน นอกจากกองทัพจะเป็น landlord แล้วนะคะพวกเขายังเป็น developer ค่ะใช้ที่ดินของรัฐไปทำโครงการจัดสรรภายใต้การดูแลของกองทัพเองเพื่อนำไปจัดสรรประโยชน์ให้กับกำลังพลอย่างเช่นโครงการดังที่เคยเป็นข่าวอย่างโครงการที่เกิดที่โคราชนะคะโครงการบ้านประชารัฐบนที่ดินราชพัสดุ ซึ่งเป็นข่าวดังมาจากเหตุกราดยิงโคราชค่ะหรือโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐ โดยความร่วมมือระหว่างกองทัพกับกรมธนารักษ์และกระทรวงการคลังซึ่งอย่างที่เราทราบกันเป็นอย่างดีนะคะท่านประธานว่ากำลังพลคนไหนที่จะเข้าโครงการกู้เงินก็ต้องมีนายทหารที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้เซ็นรับรองจึงจะสามารถกู้เงินซื้อในโครงการเหล่านี้ได้ ดังนั้นนะคะผู้ที่ได้รับประโยชน์จากการจัดสรรที่ดินของรัฐให้กำลังพลเหล่านี้ก็จะเห็นว่ามีแค่นายทหารระดับผู้บังคับบัญชาที่หากินสูบเลือดสูบเนื้อบนรอยเลือดและคราบน้ำตาของประชาชนและกำลังพลชั้นผู้น้อยทั้งนั้นค่ะ ท่านประธานคะนอกจากโครงการบ้านธนารักษ์ประชารัฐแล้วนะคะกองทัพยังเข้าไปจัดการใช้ที่ดินรกร้างว่างเปล่านะคะโดยอ้างว่าใช้ทำภารกิจทางทหารอย่างกิจการสโมสรบ้านพักรับรองตากอากาศหรือว่านำไปจัดสรรที่ร้านค้าตลาดนัดซึ่งโครงการเหล่านี้นะคะหลายครั้งเนี่ยมันก็เป็นช่องทางในการที่จะแสวงหาผลประโยชน์ให้กับนายทหารระดับสูงบางคนอีกด้วยค่ะ ท่านประธานคะดิฉันไม่แน่ใจจริงๆว่าร้านค้าตลาดนัดเป็นหนึ่งในภารกิจใดของกองทัพกันแน่ อันนี้ไม่ทราบแน่ชัดถ้ากรรมาธิการช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงมาแล้วและมีข้อมูลช่วยชี้แจงให้เราทราบตรงส่วนนี้ด้วยค่ะ อีกเรื่องค่ะท่านประธานดิฉันขอใช้เวลาอีกนิดเล็กน้อยค่ะเพราะว่ามันอยู่ในรายละเอียดของรายงานแล้วไม่ได้สรุปเป็นข้อสังเกตออกมานะคะก็คือว่าดิฉันต้องการถามไปที่กรรมาธิการค่ะว่าการจัดทำรายงานการแก้ไขปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ในครั้งนี้เนี่ยทำไมไม่มีข้อสังเกตการพิพาทข้อพิพาทของกรณีที่ดินทรงสงวนที่มีข้อพิพาทระหว่างประชาชนในพื้นที่สัตหีบกับกองทัพเรือซึ่งเป็นปมปัญหานะคะที่ยาวนานมามากกว่า100 ปี แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมีวัตถุประสงค์ว่าควรสงวนไว้ให้ใครกันแน่ และดิฉันไม่แน่ใจว่ากรรมาธิการเนี่ยจัดสรรที่ดินประเภทนี้อยู่ในที่ดินประเภทไหนและมีข้อสังเกตแนวทางในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทและลดข้อขัดแย้งระหว่างประชาชนกับกองทัพเรือในครั้งนี้ได้อย่างไร ท่านประธานคะกองทัพไม่เคยเปิดเผยตัวเลขเม็ดเงินที่แท้จริงจากการทำธุรกิจสวัสดิการเชิงพาณิชย์บนที่ดินราชพัสดุทั้งหมดให้กับสภาและสาธารณชนได้รับทราบเลยค่ะว่ามีตัวเลขรายได้ที่แท้จริงมากน้อยเพียงไรและผลประโยชน์ที่ได้รับทั้งหมดนี้ตกอยู่ที่ใครกันแน่ แล้วรายได้เหล่านี้ได้กลายไปเป็นสวัสดิการให้กับทหารชั้นผู้น้อยจริงหรือไม่อย่างไรบ้าง สุดท้ายค่ะท่านประธาน การขอใช้ที่ดินของกองทัพเพื่อทำธุรกิจเสนาพาณิชย์ที่ดิฉันได้อธิบายไปมันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของปัญหาความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินของนายทุนกองทัพในประเทศนี้เพียงเท่านั้น แล้วถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่สภาแห่งนี้เราจะต้องพิจารณากันจริงๆเสียที ว่ากองทัพมีความจำเป็นต้องครอบครองที่ดินจำนวนมหาศาลมีค่ายทหารที่ตั้งอยู่บนที่ดินกว้างขวางใหญ่โตใจกลางเมืองหรือผูกขาดในการทำธุรกิจต่างๆแบบนี้ต่อไปหรือไม่หรือถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปที่ดินที่กองทัพถือครองได้แล้ว ท่านประธานคะดิฉัน ท่านประธานคะกองทัพไม่เคยเปิดเผยตัวเลขเม็ดเงินที่แท้จริงจากการทำธุรกิจสวัสดิการเชิงพาณิชย์บนที่ดินราชพัสดุทั้งหมดให้กับสภาและสาธารณชนได้รับทราบเลยค่ะว่ามีตัวเลขรายได้ที่แท้จริงมากน้อยเพียงไรและผลประโยชน์ที่ได้รับทั้งหมดนี้ตกอยู่ที่ใครกันแน่ แล้วรายได้เหล่านี้ได้กลายไปเป็นสวัสดิการให้กับทหารชั้นผู้น้อยจริงหรือไม่อย่างไรบ้าง สุดท้ายค่ะท่านประธาน การขอใช้ที่ดินของกองทัพเพื่อทำธุรกิจเสนาพาณิชย์ที่ดิฉันได้อธิบายไปมันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของปัญหาความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินของนายทุนกองทัพในประเทศนี้เพียงเท่านั้น แล้วถึงเวลาแล้วหรือยังคะที่สภาแห่งนี้เราจะต้องพิจารณากันจริงๆเสียที ว่ากองทัพมีความจำเป็นต้องครอบครองที่ดินจำนวนมหาศาล มีค่ายทหารที่ตั้งอยู่บนที่ดินกว้างขวางใหญ่โตใจกลางเมืองหรือผูกขาดในการทำธุรกิจต่างๆแบบนี้ต่อไปหรือไม่หรือถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปที่ดินที่กองทัพถือครองได้แล้ว ท่านประธานคะดิฉันขอทิ้งท้ายว่าสิ่งที่ต้องทำไปพร้อมกันปฏิรูปกับการปฏิรูปกองทัพ ก็คือการปฏิรูปที่ดินที่กองทัพถือครองเนี่ยแหละค่ะกองทัพต้องส่งมอบที่ดินคืนให้กับรัฐและให้กับประชาชนเพื่อนำมาจัดสรรและกระจายที่ดินให้กับประชาชนอย่างเป็นธรรมเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนและสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจในประเทศนี้ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับก็ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพและก็ สมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ผมในฐานะ อนุ กรรมาธิการกฎหมายและก็วิชาการนะครับประจำกรรมาธิการวิสามัญก็ขอตอบท่านสส เบญจาแสงจันทร์นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องเพราะว่าผมเป็นคนรับผิดชอบในการเขียนรายงานนะครับในบทนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินทหารนะครับ กรรมาธิการวิสามัญครับแน่นอนว่าเขียนรายงานด้วยแนวคิดที่ว่าประชาชนนะครับเป็นเจ้าของแผ่นดินนะครับแล้วก็เจตจำนงของประชาชนนะครับจะเป็นเจตจำนงหลักในการ บริหารจัดการที่ดินเพราะฉะนั้นนะครับ ข้อเสนอนะครับ หลักที่เรา ยึดถือนะครับในการ เขียน รายงานฉบับนี้นะครับข้อสังเกตก็คือในกรณีที่ประชาชนนะครับแล้วก็ พิพาทกับที่ดินทหารเนี่ยครับเราอยากจะเสนอเป็นหลักการว่าพื้นที่ใช้ประโยชน์ของหน่วยงานราชการทหารเนี่ยให้พิจารณาตามความจำเป็นในการใช้ประโยชน์ของทางราชการทหาร หรือเพื่อความมั่นคงอย่างแท้จริงนะครับก็คือใช้ที่เพื่อ วัตถุประสงค์และก็เป้าหมายของ ความมั่นคงนะครับไม่สามารถนำไปใช้ ในการแสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจได้ แล้วก็โดยเฉพาะที่ที่มีการเวนคืนไปนะครับหรือว่ากรณีใช้ประโยชน์จากหน่วยงานอื่นเนี่ย หลักการก็คือต้องให้ส่งคืนแก่หน่วยงานเจ้าของพื้นที่นะครับแล้วก็พิจารณาแนวทางในการนำที่ดินดังกล่าวนะครับพิสูจน์สิทธิ์แล้วก็ เอามาใช้ประโยชน์เพื่อประชาชนนะครับส่วนในเรื่องที่ต้องเพิ่มเติมนะครับในรายงานของกรรมาธิการซึ่งจะเสนอไปแก่รัฐบาลก็คือเสนาพาณิชย์นะครับต้องได้รับการเพิ่มเติมในข้อเสนอต่อรัฐบาลครับขอบคุณครับ